ำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างรายได้จากการเล่นเกมฟรีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในส่วนของการสร้างรายได้จากการเล่นเกมนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมจับคู่รูปภาพนะครับผมที่แตกต่างกันนะครับให้เราดูนะครับว่าในรูปด้านบนกับรูปด้านล่างเนี่ยอันไหนที่มันไม่เหมือนกันเนาะเราก็สามารถเล่นแล้วก็ทำได้เลยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างในการเล่นนะครับซึ่งการทำเงินนะครับสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นะครับสูงสุดถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมแบบนี้แล้วมีรายได้เข้า TrueMoney Wallet เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับทำเงินได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวไม่มีการเสียเงินสักบาทแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจที่อยากมีรายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็เข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเราก่อนเลยนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีในส่วนของ Android เท่านั้นนะในส่วนของ Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า EasyCash นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปวิธีการสมัครผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของตัวแอปนะครับมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วนะครับเราไปดูในส่วนของคลิปที่หนึ่งก่อนเลยนะครับว่าสมัครเริ่มต้นเนี่ยสมัครอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ในคลิปที่หนึ่งเลยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะอธิบายการใช้งานนะครับในส่วนของทีละเมนูว่าต้องทำตรงไหนในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็การถอนเงินให้ดูนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะได้รับเงินเข้า TrueMoney แบบไหนนั่นเองนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะแอปนี้นะครับมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านการเชิญนะครับเมนูที่หนึ่งก็คือบ้านเลยนะครับกดเข้ามาหน้าบ้านเลยนะครับในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยเมื่อคุณสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะเริ่มต้นการถอนอยู่ที่สิบบาทการถอนเงินสิบบาทนะครับมันจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วมันก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย และก็ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็สามารถเลือกรายการถอนได้เลยตามจำนวนที่เราครบแล้วนะครับในส่วนของจำนวนเพชรในการแลกเปลี่ยนเราจะต้องเก็บสะสมเพชรตรงนี้นะทุกคนเพชรสีแดงตรงนี้เพื่อที่จะเอามาแลกเป็น ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาทเข้า TrueMoney Wallet นะครับ เมื่อเราครบแล้วเนี่ยเราก็กดแลกเงินได้เลยกรอกเบอร์ Wallet แล้วก็รับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลย ซึ่งการถอนแต่ละรายการเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่เราหาเพชรให้ครบตามจำนวนนะครับวิธีการหาเพชรจากการเล่นเกมเนี่ยเล่นอย่างไรเลื่อนลงมาด้านล่างก่อนเลยก่อนที่เราจะไปถอนเงินนะครับเราจะต้องหาเพชรก่อน อันที่หนึ่งนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้รับในส่วนของเพชรกด go เข้าไปเลยพอเรากด go เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวเกมนะครับที่เราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้ แล้วแต่เลยนะครับว่าเราสะดวกดาวน์โหลดชอบเกมแนวไหนเราก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรานะครับซึ่งเกมที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปผมก็ดาวน์โหลดจากตรงนี้นะครับนี่ครับเราก็เลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับจะอยู่ตรงรูปหัวใจตรงนี้นะครับกดเข้ามาอันนี้เป็นเกมนะครับจับผิดรูปภาพนะครับผมก็คือหารูปที่มันแตกต่างนะครับได้รับ สองร้อยแปดสิบสาม เพชรนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยให้เรากด Play Now นะครับแล้วก็เข้าไปเล่นเกมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับและเราจะได้รับในส่วนของเพชรสีแดงนั่นเองตรงนี้ก็อยู่ตามระยะเวลาในการเล่นของตัวเกมนะครับว่าเขาเนี่ยจะกำหนดเวลาไว้กี่นาทีนะครับแล้วเราจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะในส่วนของขั้นตอนแรกเราก็มาดูว่าตรงไหนที่มันไม่เหมือนกันจากรูปด้านบนแล้วก็รูปด้านล่างนะครับอ่ะตรงนี้ไม่เหมือนนะครับแล้วก็เสื้อนะครับผมอ่าตรงนี้ไม่เหมือนนะอันนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมสังเกตสีนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่เหมือนนะครับอันนี้ไม่เหมือนนะแล้วก็มาดูนะครับผมว่าตรงไหนที่มันไม่เหมือนกันนะครับโคมไฟอันนี้ไม่เหมือนนะครับแล้วก็กดเล่นประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็จะได้รับคะแนนตามระยะเวลาที่เขากำหนดนั่นเองนะครับกดดูตามนี้เลยให้เรากดรูปด้านล่างนะแล้วเราก็ดูว่าอันไหนมันไม่เหมือนกันด้านบนนะครับตรงนี้นะครับยังขาดอีกหนึ่งอันนะที่มันไม่เหมือนนะครับเราก็ดูให้ดีว่าตรงไหนที่มันไม่เหมือนนะครับผมอันนี้ไม่เหมือนนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือการเล่นเกมอ่ะมันก็จะผ่านในส่วนของระดับที่หนึ่งไปนะครับกดดำเนินการต่อนะครับผมพอเราเล่นครบตามจำนวนนะครับที่เขากำหนดเวลาไว้แล้วเนี่ยแล้วเราก็กลับไปในตัวแอปเมื่อกี้เลยนะครับในส่วนของ EasyCash นะโอเคนะครับกลับมาในแอป EasyCash นะครับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันครบเวลาหรือไม่นะครับก็ดูตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นเวลาบอกว่าต้องเล่นกี่นาทีนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆได้เลยจนกว่ามันจะครบขีดตรงนี้ถ้าครบแล้วเราก็จบภารกิจนั่นเองนะครับอันนี้คือการเล่นเกมเมื่อกี้ผมได้รับมาที่สี่เพชรนะครับจากการเล่นเกมเมื่อกี้เลยนะครับต่อมาอันที่สองนะครับผมตัวนี้นะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้กดเข้าไปตรงนี้นะครับผมใครที่อ่าเป็นสายแบบสำรวจนะครับหรือว่าตอบแบบสอบถามเป็นประจำอยู่แล้วในการสร้างรายได้ออนไลน์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางในการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองเราก็สามารถมาตอบแบบสำรวจแบบสอบถามตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ หนึ่งพันแปดสิบห้า คะแนน หนึ่งพันห้าร้อย แปดร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบห้า แปดสิบห้า หกร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพั พันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถทำเป็นสาธารณะให้กับผู้ชมได้ดูนะ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อยู่ไม่สามารถเปิดได้ อันต่อไปนะครับผมรับฟรีหนึ่งล้านเพชรแดงนะครับ ซึ่งในการรับฟรีตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำภารกิจทั้งสองเมนูตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง นะครับจนครบภารกิจนะครับ พอครบจำนวนเพชรในที่เรารับมาแล้วเนี่ยมันก็สามารถมากดเคลมรับเพิ่มเติมตรงนี้ได้ สมมุติว่าวันนี้เราทำภารกิจนี้ครบหนึ่งร้อยเพชรแล้วเนี่ยเราก็มากดรับตรงนี้เพิ่มอีกห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านเพชรเลยนะครับผมนี่ครับเราก็ทำให้ครบหนึ่งล้านเพชรแล้วเราก็มากดเคลมเพิ่มอีก ห้าแสน เป็นหนึ่งล้านห้าแสนนั่นเองจากที่เราเล่นแล้วก็ทำภารกิจมา ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำภารกิจครบจำนวนไปแล้วนะครับผมสามรายการเนาะแล้วเราก็กดรับเพชรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการทำภารกิจทั้งสามเมนูตรงนี้เลยหนึ่ง สอง สาม ต่อมานะครับผมอันด้านล่างนะครับ ตรงนี้สามอันล่างนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปทำเงินเหมือนกันนะครับ รูปแบบการทำเงินจะเหมือนกับแอป EasyCash เลยนะครับ วิธีการทำเงินเหมือนกันเลยนะครับ ใครที่อยากจะมีรายได้เพิ่มเติมในส่วนของตัวแอปแบบนี้ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาเล่นสมัครทำเงินได้เลยนะครับ อันนี้คือการทำเงินในส่วนของเมนูที่หนึ่ง ต่อมานะครับ เราอยากจะมีรายได้มากขึ้นนะครับ อยากจะถอนเงินวันละห้าร้อยทุกวันเลยนะครับ วันละห้าร้อย ห้าร้อยทุกวันเนี่ยเราจะต้องมีการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเอง ซึ่งการเชิญนะครับตัวนี้เพื่อนๆจะทำหรือว่าไม่ทำก็สามารถถอนเงินได้นะ ต้องย้ำว่าถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลย แต่คุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะทำการถอนเงินได้ถึงห้าร้อยบาททุกวันนะครับ ถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเลยเนี่ย โอกาสที่เราจะถอนเงินห้าร้อยบาททุกวันเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะว่าการเล่นหนึ่งวันเนี่ยคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึงห้าร้อยบาทแน่นอน ถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเลย การแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะทำได้ห้าร้อยบาทภายในหนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การแนะนำของเพื่อนๆด้วย แล้วก็จากคนที่เขาดาวน์โหลดการใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเรารับทันทีอยู่แล้วหนึ่งร้อยเพชรนะครับต่อหนึ่งคน แต่ถ้าเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำการเล่นเขาทำการทำภารกิจ เราก็จะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามา ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้เรานะครับผมตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการหารายได้นะหนึ่งเลยรับหนึ่งร้อยเพชรครั้งแรกนะครับจากการกรอกรหัสอ้างอิงนะครับของเรา ข้อที่สองนะครับรับเพชรไม่จำกัดอีกนะครับในส่วนของระดับเลเวลของเราด้วยว่าเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่อย่างเช่น ผมอยู่ที่เลเวลหกนะครับรับแบ่งปันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนที่เขาได้รับมา และเราก็รับเพิ่มนะครับในส่วนของเลเวลหกนะครับเพิ่มแบ่งปันอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนของคุณนะครับได้รับมาจากการทำภารกิจนะครับรวมตรงนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็รายได้ที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะขึ้นให้เราดูเลยว่าเราได้รับมาเท่าไหร่จากการเชิญนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเชิญเพื่อนไปมากน้อยกี่คนนะครับแชร์ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็คนที่เขาใช้งานในแอปนี้เนี่ยใช้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์จากการเชิญเพื่อนของเรานะครับกดเชิญตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดมากกว่านะครับผมมันก็จะขึ้นช่องทางนะครับในการแนะนำให้เราเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Messenger Facebook ฟีดข่าวนะครับและก็ Twitter ไลน์ หรือว่าเราจะเอาเป็นลิงก์นะครับส่งเข้าไปก่อนนะครับคัดลอกลิงก์มาแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอลงใน YouTube ลงใน TikTok ลงในแฟนเพจลงใน Facebook เรียวนะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนได้เหมือนกันนะครับก็ลองไปทำการแนะนำเพื่อนดูได้เลยนะครับการแนะนำเป็นช่องทางที่ได้เยอะและก็เร็วที่สุดนะครับผมวิธีการถอนเงินนะครับเราก็มาเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยมันมีครบตามจำนวนแล้วหรือยัง ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย ห้าร้อยเนี่ยครบแล้วเราก็กดเลือกรายการพอเรากดเข้ามานะครับใครที่ยังไม่เคยถอนเลยเนี่ยเขาจะให้เราเพิ่มหรือว่าเชื่อมต่อบัญชี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้แต่ถ้าเราเคยถอนแล้วเพิ่มแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะในส่วนของเบอร์ Wallet นะครับกดเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับเปลี่ยนบัญชี TrueMoney Wallet ถ้าเราเคยถอนแล้วเราก็กดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ยากนะดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับการถอนเงินนะครับสำเร็จแล้วนะครับคุณจะได้รับเงินที่เราทำการถอนไปเนี่ยภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าไม่เกินหนึ่งวันเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet แน่นอนนะครับต่อมาเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินด้านล่างนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีประวัติการถอนเงินนะครับด้านล่างตรงนี้ห้าสิบบาทที่ผมกดถอนไปเมื่อกี้มันก็จะดูรายการได้ว่าเวลาที่เราถอนวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูเวลาถอนแล้วก็กำลังกำลังประมวลผลแล้วก็เงินที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็จะขึ้นในข้อที่สามนะครับอันนี้คือการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าคุณชอบการสร้างรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet หรือว่าช่องทางอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ